เจ้านาใช้ความหวานของ น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บก็จะมีกลิ่นอายของความออกไทยๆนิดหนึ่งความหวานจะไม่โดดนัก สวัสดีค่ะ พบกับย่านาชาแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้เมนูปลาสำลีญี่ปุ่นค่ะ น้ำกับน้ำจิ้มสามรสนะคะ จากนั้น เราได้ปลาสำลีมาทำปลาสำลีเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะทอด ส่วน น้ำจิ้มเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบของ น้ำปลามะนาว กระเทียมพริกขี้หนู ตัดน้ำตาลแล้วเราจะสับมะม่วง ใส่ลงไปด้วยนะเพื่อให้ ได้เคี้ยว รสชาติในธรรมชาติ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทอดปลาก่อนนะคะ ปลาเนี่ยที่เราจะทอดเนี่ยเรายังจะใส่เข้าไปที่ตัวปลาด้วยเกลือเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องทามากนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็ เปิดไฟ ค่อยๆให้ ความร้อน ไปเรื่อยๆนะคะ เราจะไม่กลับปลาจนกระทั่งปลาเนี่ยเหลืองอีกด้านหนึ่งเลยนะคะ ทิ้งไว้ก่อนนะคะ ค่ะ เมื่อเราทอดไปได้สักสิบนาทีเราก็กลับพลิก ตะแคงข้างเพื่อให้สันตัวสันปลาเนี่ยมัน สุกแล้วก็กรอบ ค่ะ เราก็พลิกกลับตัวปลาให้มาทอดอีกด้านหนึ่งนะคะ เราพยายาม น้ำจิ้มสามรสค่ะ พริกขี้หนูค่ะ กลิ่นหอมพริกขี้หนูสวนนะคะ พริกขี้หนูสวนนี้เราได้มาจาก สำเงานะยกกระบัดค่ะ น้องก็ฝากมาให้ เป็นออร์แกนิกนะคะ เดี๋ยวเราเติมน้ำตาลปี๊บ น้ำปลามะนาวลงไปนะคะ แล้วก็ชิมรสตามชอบเลยค่ะ บ้านไหนชอบเผ็ดก็เผ็ดนำนะคะ บ้านไหนชอบเปรี้ยวเปรี้ยวนำ เสร็จแล้วค่ะ เมื่อเราทอดปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นปลาสำลีนะคะ ทอดทั้งสองด้านเลยนะคะ จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เราก็ทำน้ำจิ้มสามรส อันนี้น้ำจิ้มสามรสวันนี้ ฤดูนี้เป็นฤดูกาลของมะม่วงนะคะ ย่านาก็เลย นำมะม่วงสับ มาเคียงด้วย เพื่อว่าใครชอบ รสชาติของความเปรี้ยวของมะม่วงก็ นำมาผสมกับ น้ำจิ้มสามรส น้ำจิ้มสามรสเนี่ยจะนาใช้ความหวานของ น้ำตาลปี๊บนะคะน้ำตาลปี๊บก็จะมีกลิ่นอายของความออกไทยๆนิดหนึ่งความหวานจะไม่โดดนัก หวานแบบละมุนนะคะแต่ก็เข้ากันกับ กระเทียมพริกขี้หนูมะนาวนะคะเปรี้ยวเปรี้ยวนำของมะนาวตอนนี้ถ้าบ้านไหนชอบรสชาติไหนก็ให้รสชาติของน้ำจิ้มรสชาตินั้นเพื่อนหรือท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ย่านาด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ